เรื่องบอกให้วางของลงในช่วงดึกของวัดวัดหนึ่งในเมืองหาดใหญ่ มีโจรสามคนกำลังงัดแงะประตูเข้าโบสถ์เพื่อที่จะเข้าไปขโมยของ ซึ่งในขณะที่กำลังงัดกันอยู่ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปด้วยความลำบาก เพราะงัดยังไงก็ไม่ออก จนหนึ่งในโจรต้องให้เพื่อนออกไปดูต้นทาง เพราะใช้เวลานานมากแล้ว กลัวว่าใครจะเดินมาเห็น และพอเพื่อนเดินออกไปดูต้นทาง ทั้งสองคนจึงพยายามงัดกันต่อ จนกระทั่งทั้งคู่ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนซึ่งกำลังเดินมาตรงที่คนทั้งคู่งัดอยู่ ซึ่งลักษณะการเดินเหมือนมากันเป็นกลุ่ม จึงทำให้โจรทั้งคู่เลิกงัด แล้ววิ่งไปหลบหลังกำแพงก่อน พอแอบหลบไปได้สักพักหนึ่ง เสียงเดินของคนพวกนั้นก็หายไป โจรทั้งคู่จึงรีบออกมา แล้วก็มองไปรอบๆ ก็เห็นว่าคนกลุ่มนั้นเป็นพระ แล้วก็เดินผ่านไปแล้ว เพราะลักษณะที่โจรทั้งคู่เห็น เพราะด้วยความที่มันมืดมาก โจรจึงเห็นแค่ผ้าเหลืองๆ แล้วสักพักเพื่อนที่ออกไปดูต้นทางก็เดินตามมาซึ่งพอโจรทั้งคู่เห็นว่าเพื่อนกลับมาแล้ว เขาก็ตำหนิยกใหญ่ เพราะไปดูต้นทาง แต่ปล่อยให้พระเดินมาได้ยังไง โจรคนที่ดูต้นทาง เลยบอกว่าเขาก็ดูอยู่ แล้วก็ไม่ได้เห็นว่ามีพระ หรือมีใครเดินผ่านมาเลย ในขณะที่ทั้งสามคนกำลังเถียงกันอยู่นั้น อยู่ๆก็มีเสียงหมาหอนดังขึ้นมา จึงทำให้ทั้งสามคนสะดุ้งขึ้นมาอีกครั้ง เพราะหมามันหอนดังและถี่มาก จนหนึ่งในนั้น รู้สึกเสียอารมณ์และชวนเพื่อนกลับก่อนแต่เพื่อนคนที่ดูต้นทางและคนที่งัดอีกคนหนึ่งยังไม่อยากกลับ เพราะไม่อยากให้ออกมาเสียเที่ยว และคิดว่ากลับไปงัดอีกนิดหน่อย ประตูก็น่าจะเปิดออกแล้ว ทั้งสามคนจึงกลับไปงัดประตูกันต่อ และไม่นาน พวกเขาก็สามารถเข้าไปในโบสถ์ได้ และพอพวกเขาเข้ามาข้างในแล้ว ทั้งสามคนก็ต้องตกตะลึง เพราะในโบสถ์มีแต่ของมีค่าเต็มไปหมด มันจึงทำให้พวกเขาเกิดความโลภเพิ่มขึ้นมาอีก เพราะตอนแรกพวกเขากะว่าจะเข้ามาเอาแค่กล่องทำบุญเท่านั้น แต่พอได้เห็นอย่างนั้น พวกเขาก็ต่างพากันหยิบของโบราณและพระพุทธรูป ใส่เป้ใส่ย่าม จนเต็มกระเป๋าออกมาหมด และในขณะที่พวกเขาเดินกลับอยู่ดีๆ ก็มีลมกรรโชกแรง จนทำให้ประตูหน้าต่างของโบสถ์ปิดเปิดเองกระทันหัน ในตอนนั้น ทั้งสามคนก็เดินออกไปแล้ว เขาจึงหันกลับมามองโบสถ์อย่างตกใจมาก เพราะนอกเหนือจากประตูที่ปิดอย่างแรงแล้ว ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ทุกคนงงมากก็คือ หน้าต่างมันเปิดปิดแบบนั้นได้ยังไง ทั้งๆที่มันล็อกมาจากภายในอย่างแน่นหนา ขนาดพวกเขาพยายามงัดกันแทบตาย ยังเปิดไม่ออกเลย แล้วลมพัดแค่นี้ หน้าต่างก็ไม่น่าจะเปิดได้ ในขณะที่ทุกคนงงกันอยู่ ก็มีเสียงเสียงหนึ่ง ดังออกมาจากหลังพระประธาน เสียงนั้นบอกให้พวกเขาวางของลงแล้วกลับไปซะ เสียงนั้นไม่ได้ดุมากแต่ฟังแล้วก็เยือกเย็นแบบแปลกๆถึงแม้ทุกคนจะได้ยินพวกเขาก็ไม่มีใครสนใจนำของกลับมาคืนทุกคนรีบวิ่งฝ่าลมแรงเพราะต้องการออกไปนอกวัดให้เร็วที่สุดแต่วิ่งยังไงวิ่งจนเหนื่อย ทุกคนก็วิ่งวนกลับมาหน้าโบสถ์ที่เดิมไม่นานสักพักก็มีคนคนหนึ่งเดินออกมาจากข้างๆโบสถ์คนคนนั้นเป็นผู้ชาย ที่คล้ายกับคนโบราณเขาใส่แค่โจงกระเบนผืนเดียวแล้วเขายังถือดาบออกมาด้วยพอได้เห็นแบบนั้นทั้งสามคนจึงหยุดและมองไปที่เขา จึงได้เห็นว่า ในมือของเขาไม่ได้มีแค่ดาบอย่างเดียวอีกมือหนึ่งเขาถือหัวของคนออกมาด้วยโดยหัวนั้น ยังหันมาแสยะยิ้มให้พวกเขาอีก ซึ่งมันทำให้โจรทั้งสามคนตกใจมากพอผู้ชายคนนั้นเห็นว่าทั้งสามคนตกใจ เขาก็ยกดาบขึ้นมาแล้วก็ฟันหัวนั้นให้พวกเขาดูอีกครั้งพร้อมกับตะโกนออกมาว่ากูบอกพวกมึงให้วางของลงไง ผู้ชายคนนั้นตะคอกใส่ทั้งสามคนด้วยน้ำเสียงที่ดุดันพร้อมมองพวกเขาด้วยแววตาที่แดงกล่ำเหมือนกับโกรธแค้นมากส่วนหัวที่อยู่ในมือของเขาถึงแม้จะโดนมีดฟันไปแล้วหัวนั้นก็ยังส่งเสียงหัวเราะอย่างสะใจ ซึ่งพอทั้งสามคนได้เห็นแบบนั้นพวกเขาก็ร้องออกมาด้วยความกลัวอย่างสุดเสียงพร้อมกับวิ่งหนีกลับไปด้วยแต่ถึงยังไงพวกเขาก็ไม่ได้วางกระเป๋าลงทุกคนวิ่งกันออกมาได้สักพักก็มีเพื่อนคนหนึ่งวิ่งไปสะดุดอะไรบางอย่าง จนพาเพื่อนล้มกลิ้งลงไปด้วยพอลุกขึ้นได้เขาจึงมองเห็นว่าสิ่งที่วิ่งไปสะดุดล้มมันคือซากศพนั่นเอง ซึ่งในตอนนั้นบริเวณที่พวกเขาอยู่ มีแต่ซากศพเต็มไปหมดโดยศพแต่ละศพตอนนี้ ส่งกลิ่นเน่าเหม็นคละคลุ้งไปทั่วและตอนที่พวกเขาล้มกลิ้งอยู่นั้นทำให้กระเป๋าของแต่ละคนร่วงลงมากับพื้นจนของมีค่าที่ขโมยออกมากระเด็นออกมานอกกระเป๋า จนทำให้พวกเขาเห็นว่าสิ่งที่พวกเขาใส่กระเป๋ามาไม่มีทองเลยแต่เป็นก้อนหินทั้งหมดพอได้เห็นแบบนั้นทุกคนถึงกับสติแตกและพยายามเปิดกระเป๋าดู ท่ามกลางเสียงหัวเราะของผู้ชายและผีหัวขาดตนนั้นซึ่งตอนนี้โจรทั้งสามคนก็ต่างเอามือปิดหูปิดตาเพราะนอกจากชายฉกรรจ์และผีหัวขาดตนนั้นศพแต่ละศพก็เริ่มลุกขึ้นและเคลื่อนไหวไปมาเดินไปเดินมารอบๆพวกเขา จนพวกเขาร้องโวยวายเสียงดังลั่นจึงทำให้พระในวัดตื่นและรีบออกมาดู ซึ่งพอเห็นดังนั้นพระก็รู้ทันทีเลยว่ามีโจรเข้ามาขโมยของ ท่านจึงรีบโทรแจ้งให้ตำรวจมาจับตัวไป โจรทั้งสามคนก็ไม่ได้ลุกหนีไปไหน จนกระทั่งตำรวจมาแล้วพวกเขาก็ยังพูดจาไม่รู้เรื่องจนพระบอกกับตำรวจว่าสงสัยพวกนี้จะเจอดีเข้าให้แล้ว เพราะว่าเข้ามาขโมยของที่ไหนไม่ขโมยดันมาขโมยที่นี่ เพราะที่ตรงนี้ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าโคกเน่า เพราะแต่ก่อนมีการนำศพมาฝังตรงนี้เป็นจำนวนมากแต่มีอยู่ปีหนึ่งเกิดน้ำท่วมใหญ่จนมีน้ำท่วมขังในบริเวณดังกล่าวชาวบ้านจึงไม่สามารถนำศพมาฝังได้พวกเขาจึงต้องนำศพคนตายไปผูกเอาไว้กับกิ่งไม้ใหญ่ๆและบางบ้านก็เคยเล่าว่าแต่ก่อนเคยมีนายพรานคนหนึ่งเข้ามายิงสัตว์ในโคกเน่าก็ถูกผีซากศพเน่าเปื่อยหลอกจนขวัญหนีไปตามๆกัน จนคนในสมัยก่อนเขาลือกันว่าถ้าพระอาทิตย์ตกดินแล้วอย่าเดินผ่านตรงนี้เด็ดขาดเพราะที่นี่มีผีเยอะมากคนที่อยู่ได้ก็เป็นพวกพระเณรเท่านั้นพอพระพูดจบตำรวจก็ขนลุกทันที พร้อมกับหันมามองโจรทั้งสามคน ที่ตอนนั้นก็ยังพูดจาไม่รู้เรื่องจนตำรวจต้องพยุงทั้งสามคน ขึ้นรถกระบะเพื่อควบคุมไปที่โรงพักทันที